ไปในลาว ไปกลางมือโบ้งเลยนะ อ๋อยืนหน้าจากควากเจียงหน้าเรียบเรียงจิน ผมทันว่ายืนรับใจให้แม่ได้ยิน ศิลปินขับโจแม่เออเป็นโนรา แม่เสือเขียวเสือแดงนั่งไม่แรงไร ผมขับว่าอะไรมาจากในแม่น้ำ แล้วก็ขอบคุณบ่าวเจ้าที่ได้เข้ามา ผมทันว่ายืนย่อไว้พ่อแม่มากันหลายคน ยับมานั่งกลางกลางอย่างเอ มานั่งแลผมครับให้ทุกท่านได้รับผล ยินรำปากว่าควายกับไรตาจนให้ทุกคนยอมรับ ฟังแล้วประทับใจ พ่อแม่คงไม่ตัดนายบัตรี ตันว่าทำหน้าที่ไม่ให้เลวแล้วเลย ทำตามครูผู้ฝึกสอนทุกตอนไป ผมน้องไม่มีแนวทางร่างผลงาน อย่าลองนำขานามาไล่จะไม่ ตอนนี้ไปบ้านปูไปถึงลูกและหลาน พ่อแม่นางจมโจแบบโบราณสร้างผลงานให้ดีเด็ดมีตังแปดตังมัน ผมทันว่ายังเล็กเด็กน้อยน้อยมากวากต้อยคารมให้พ่อแม่ชมควัน กับโกลนนั่งมาเริ่มเพิ่มความมันประชาสัมพันธ์ในเขาออกทางตู้ลำโพง แล้วบอกพี่น้องตั้งแมทอย่าลองเจ็ดสิบว่า เจ็ดสิบว่าแล้วเคแล้ว เคแล้วนะ เกณฑ์ได้เลยจ้ะ แล้วบอกพี่น้องตั้งแมทอย่าลองเจ็ดสิบว่า หลายสิบปีคุ้มค่านาได้นำปลาลูกโคลง ผมทันว่าสืบใจได้เชื่อมโยงคอยพาโรงแทนยาแล้วให้ป้าสุขใจ โอ้แล้วคอยพาโรงแทนยา เอ้ยพี่น้องเออป้าสุขใจ โอว่าคุณเอ๋ยโอแม่เออคุณครูนักเหมือนควางน้ำพระคงคา
โอ้น้องเอ้ยคุณครูนักเหมือนกว้างน้ำประคงกา
และกินกินแจงแห้งแล้วมันยังเลยมายังไม่โรจีนไม่โรสูด
โอ้น้องเอ้ยอย่างเลยมาอย่างไม่รดรินไม่รด
สิบนิ้วลูกยอกขึ้นตำเนินสังเชิญจะไหว้คุณพระพุทธ
โอ้น้องเอ้ยตำเดินรันเดินอย่าไว้คุณปลาปูด
นั่งจำศีลภาวนา
เออ
ให้ลูกอยู่บริสุทธิ์นั่งไหว้พระเสียก่อนและต่อสวดมนต์
อาน้องเอ้ยบริสุทธิ์จะไหว้ปลาเสียก่อนตอนรวดบ่
ไหว้พระพุทธพระธรรมพระเจ้าและยกไหว้ใจกล่าวใจผม
โอ้น้องเอ้ยต่ำตรงเจ้าไม่ยกเอาไว้ไรกาวไรพ่อ
เล่นในรำในก็ให้ดีมีคนรักแล้วหยุดปากให้ดีก็มีคนชม
อาน้องเอ้ยมีคนรักว่าหยุดปากให้ดีมีคนชม
ยกไหว้ใช่คราวพ่อแม่เออมาใจผมก็ยอไหว้บางคมไปสู่กราช
โอ้น้องเอ้ยอยากไรผมอย่าไว้บังคมทุกราตรี
ี โอ้ยเออยอไหว้คนโกรธทันได้ช่วยปลานี้
โน้อยละน้องมาย่อไว้คุณครูตันได้มาปลานี้
ก็รับก็เสียงให้เครื่องดีให้ลูกนี่กล่าวคำมารำกล่าวจิต
อ๋อแม่ ง่ายเกลียงดีลูกนี่กล้าวคำรำกล้าวจี
กลางคืนลูกไหว้พระจันทร์เจ้าพระเจ้าเจ้าจะไหว้ละพระอาทิตย์
อ๋อแน่โนพระจันเจ้าเจ้าเจ้ามาไหว้ปลาติด
บทบาทพลัดพลังยังร้องปิดปิดแล้วลูกน้องก็เข้ามา
อ๋อน้องเอ๋ยระวังปิดปิดแนวลูกนอกก็ก็มา
ปิดไปด้วยความปัญญมสะสมมาด้วยความปัญญา
อ๋อน้องเอ๋ยความปัญญมมาราชมไปด้วยความปัญญา
ก็รับก็เสียงไอ้บางรายปัญญาลูกมาเหมือนน้ำเล
อ๋อแลโนไอ้บางราปัญญาลูกมามันน้ำลาย
ย ก็รับก็เสียงไอ้ดังกองเหมือนของเจ้าว่าของเจ้าเตย
อ๋อแม่เอ้ยไอ้มันดังกองไอ้เมื่อของเจ้าว่าของเจ้าเตย
ก็รับก็เสียงไอ้เกลียงเจยเลยมาเหมือนโตตารา
อ๋อแลโนไอ้เกลียงเซยเลยมาเมื่อต่อตารา
โอ้เอาแล้วจะวัดไหว้รำไหว้พระเทวดา
อ๋อน้องเอ๋ยจะวาดไหว้รำไหว้พระเทวานา
โอ้เอาแล้วจะวัดไหว้ รำไหว้ครูโมมโนรา
อ๋อน้องเอ๋ยมาวาดไหว้มารำมาไหว้ครูมโนรา
โอเลวะโอ โอรักโองาม โออามเอยอามเอย พอกลางเปรียบเปียพับเปลี่ยวยืนกับกลอนส
โอ้ยเยียบงับมายืนกับกลอนสี
ี ยกริบนี่ว่ามามยืนทำความสวัสดี
เออหน้ามัดแล้วทำความสวัสดี
พ่อแม่แถวนี้ท่านคงมีน้ำใจ
โอ้อาแต้วนี้โดตรงมีน้ำใจ
เริ่มประใจจุดดูรอยรถสดใส
ว่าใจจูดแล้วช่วยรุดสดใส
แต่งตัววีเลยใจจุดโนรา
อายวิเลยแล้วใจจุดโดรา
สอดปีกสอดหางออกอย่างยางสัตตา
อายรอดปีกรอดอ้างเยียงยางสัตตา
พอเสียใจโดราออกจัดตารายรำ
โอเจียดใจโดรานัตตาไรรำ
กับควาการผู้ชมลายพอคมคำ
ไอ้ ผู้ชมโดไอ้ปอกมก้าว
อย่าลงแนะนำไม่ป้อมรำโดรา
ปออย่าลองแนะนำไอ้ป้มรำโนรา
อย่ ยังไม่เจนไม่จับในการขับแม่นาง
เออเจนจัดในกำกัดแม่นาง
ผมก็เปลี่ยนคำโจมาโนรา กราบพี่น้องแม่ป้ามากันหลายคน
เออพี่น้องแม่ป้ามากันไล่คนจริงแล้วบ้าเอ้ยแล้วมากันไล่คน
นำกลอนนกยกมาโจต้องโปรเก้า ให้เชียงอือลือเจ้าไปตามยาวโดน
ไอ้เสียง หรือเจ้าไปตามยาวดนยาวนนบ่าวเอ้ยและตามยาวดน
พ่อแม่นางไกลไกลไหว้ทุกคนจากตำบลหมู่บ้านหน้าที่ตานมา
เออตำบลหมู่บ้านนาติตานมาโนตำบลหมู่บ้านติตานมา
อย่าลองทำหน้าที่มาดีเด็ดโมสิบเอ็ดมีน้ำหนักอยู่ในลักลุง
โอ้เอ้ยน้ำหนักโดในลักลุงหมู่สิบเอ็ดมีน้ำหนักอยู่ลักลุง
ต่อบันเตเนจัดวัดตาลุงอย่าปรับปรุงทิ้นตายน่าเสียรายรำ
อ๋อเอ้ยสิ้นตายหน้าเตี๋ยวไรรำแนวปรับปรุงสิ้นตายเตี๋ยวไรรำ
กวนกานุนอำเภอจะน่าจะน้องญาติพี่น้องชื่นชมว่ายังโกมก
ญาติพี่น้องชื่นชมโบยังกลมกำญาติพี่น้องชื่นชมหลานนะยังกลมกำ
ผมสันว่าสืบสานกันรายรำจะก็ทำผลงานแล้วสืบสานต่อ
เออก็ทำผลงานแล้วสืบสานต่อโนก็ทำผลงานสืบสานต่อ
พอแล้วจะก็ทำผลงาน เอ้ยพี่น้องเอ้ยสืบสานต่อ ปรบมือสิสิครับ การปรบหมากหมากไอ้โต๊กเบอร์ถูกวด กันตอบพิจิต ไอ้ปอโต๊กปอ กันไม่ตอบเลยก็เจียดอยู่อันนี้